เรื่องความรักความใคร่เนี่ยถ้ามันได้เกิดขึ้นกับใครแล้ว มันยังไงล่ะ มันจะหลงไปหมดนะครับ มันจะมีความรังเกียจอะไรกับความรักของตัวเองกับฝ่ายที่ตัวเองรักกับคนที่ตัวเองรักเนี่ย ไม่ว่าเขาคนนั้นจะอยู่ในสภาพไหน ถ้าเกิดว่าได้รักแล้วได้ตกหลุมรักกันแล้วนะ มันไม่รังเกียจร่างกายเลยเลยครับถึงแม้ว่า ฝ่ายทางนั้นนะ เขาจะไม่อาบน้ำเขาจะสกปรกจะโสงมยังไง ฝ่ายทางนี้ก็จะไม่ไม่ไม่รังเกียจอะไร ถ้าได้ได้รักแล้วนะ มันเกิดขึ้นกับถ้าเป็นฝ่ายชายยิ่งหนักนะหมายถึงว่าถ้าถ้าเป็นฝ่ายชายว่าไปรักผู้หญิงรักหญิงสาวที่ตัวเองรักเนี่ย เขาไม่รังเกียจอะไรหรอกครับ ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นไม่อาบน้ำ จะไปนอนจะไปอะไรก็ก็ไม่เคยรังเกียจ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตาแก้ว ตาแก้วนี่แก มันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละมันเป็นเรื่องจริงอยู่ แกก็อยู่กับ หมายถึงว่าเป็นเพิ่งจะแต่งงานกันประมาณนี้แหละ สมัยนั้นก็ยังแกก็ยังเป็นหนุ่มอยู่ ฝ่ายหญิงสาวก็ ประมาณว่าน่าจะ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านนั่นแหละครับ ก็มีคนมาลุมจีบมาอะไรมากมาย แต่ด้วยความที่ตาแก้วก็เป็นคนที่พอจะมีเงินอยู่ มีที่มีทาง แกก็ให้ให้พ่อให้แม่ขายที่ขายทางไปขอสาว คนเนี้ย ที่แรกก็อยู่กินกันก็ปกติดีนะก็เป็นเอ่อ แกก็แกก็คนไม่ค่อยหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าแฟนแกน่ะเมียแกน่ะ หญิงสาวคนนี้น่ะเป็นคนที่สวยมาก เป็นเป็นหญิงที่สวยมากในในตำในในหมู่บ้านเลยแหละครับ ก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาท่ามกลาง ชายหนุ่ม ในหมู่บ้านนั้นก็ อิจฉาตาแก้วแหละครับ เพราะว่าเขาก็ มีคนก็แอบรักผู้หญิงคนนี้เหมือนกันเพราะว่าเธอเป็นคนสวยมาก แต่ว่า ก็แพ้ตาแก้วด้วยความที่ตาแก้วเป็นคนที่มีฐานะ พอสมควรในหมู่บ้านนั้นน่ะ พ่อแม่ของตาแก้วก็มีไร่มีนามีสมบัติ พอที่จะไปสู่ขอหญิงสาวรายนี้มาให้แกอยู่ ก็มาอยู่กันที่แรกก็ปกติดีอยู่ครับ ก็อยู่กัน ทำ เกษตรกรรมนี่แหละทำไร่ทำนาอยู่ด้วยกัน ก็ไม่นานนะ ประมาณว่าแต่งงานกันไม่นานอยู่ในช่วงเข้าใหม่ประมาณอะไรประมาณนั้นเลยแหละ ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็อิจฉาในความสวีทของพวกเขา เพราะเขาก็ อยู่หากิน อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ สมัยคนสมัยนั้นก็ประมาณว่าจะทำไร่ทำนาอะไรประมาณนี้แหละ ที่ได้อยู่มาวันหนึ่งมัน เกิด สิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับ ตัวของ เมียของแกครับ กับหญิงสาวไรเนี่ยหญิงผู้หญิงคนเนี้ย แกป่วยครับ ไม่ทราบว่าป่วยเป็นโรคอะไร ก็ไปหาหมอหมอสมัยนั้นก็ไม่ค่อยจะมีเก่งไม่ค่อยเทคโนโลยีต่างๆรักษาอะไรก็คงจะไม่ค่อย ได้เรื่องได้ราวอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็รักษายังไงก็ไม่หายสักทีไม่ว่าจะเป็นหมอแผนปัจจุบันหมอแผน โบราณอะไรเนี่ย ไปหาหมอที่ไหนก็อาการก็แย่ลงแย่แย่แย่ลง ตาแก้วก็ เอาเมียของตัวเองมาอยู่ที่บ้านนั่นแหละครับก็หาข้าวหาน้ำหาปฏิบัติ ทุกอย่างนั่นแหละให้เมียตัวเอง ถึงแม้ว่า โรคภัยต่างๆอาการของเมียตัวเองเนี่ยจะ ทรุดโทรมลงไปแค่ไหนแกก็ไม่เคยทิ้งเคยไปไม่เคยทิ้งอ่ะ ก็ปฏิบัติทุกอย่างให้เมียหาข้าวหาน้ำอะไรอาบน้ำ จน จนรู้สึกว่ามัน ร่างกายของเมียแกมันไม่ไหวแล้วนะครับ สุดท้ายก็ ตายจริงๆ เมียก็แกก็ คือเสียชีวิตไปด้วยโรคอะไรไม่รู้ครับ ก็จะประมาณว่าเป็นมะเร็งเป็นอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าแพทย์ในขณะนั้นเขาวินิจฉัยยังไม่ถูกเท่าไหร่เนี่ย เมียแกตาย แต่ว่าการใช้ชีวิตของแกแกก็ บอกกับคนอื่นว่า เมียก็ยังไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่พวกเพื่อนบ้านอะไรก็มาทักเหมือนกันว่าเอ้า ถ้าไม่ตายทำไมถึงไม่กระดุกกระดิกไม่อะไรข้าวก็ไม่กิน ทำไม ร่างกายทำไมสู้ค้ำอย่างนั้น ไม่กินข้าวกินน้ำไม่เข้าห้องน้ำไม่ปัสสาวะไม่เอ่ออะไรเนี่ย ทำไมมีชีวิตอยู่ได้อย่างไงทำไมไม่ตายพวกเอ่อเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาก็สงสัยอยู่ แกก็เถียงคอเป็นเห็นว่าเมียแกไม่ตายหรอก ก็อย่ามายุ่งเลยดีกว่าเรื่องของผัวเมียเขา จะตายไม่ตายพวกคุณก็จะมายุ่งวุ่นวายอะไรแกก็พูดไปถ้าใคร เอ่อเข้ามาที่บ้านของแก จะประมาณว่ามาทักมาอะไรเนี่ยกับอาการของเมียแกนะ แกก็อยู่อย่างนี้มามา มานานพอสมควร จนชาวบ้านเริ่มรู้สึกว่ามัน มันมีกลิ่นแปลกๆยังไงไม่รู้ที่บ้านของ ตาแก้วเนี่ยกลิ่นที่ว่าก็ประมาณว่าเหมือนซากศพตายอะไรมาโชยมาอยู่นั่นนะ แต่แกก็บอกคนอื่นว่าเมียแกไม่เป็นไรก็อยู่กับเมียแกเมียแกมีชีวิตอยู่ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละตอนกลางคืนก็นอนกอดกันทุกคืนอยู่แกก็พูดไปอย่างนั้น สุดท้ายพวกญาติๆของแกก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของแกครับ ก็ จนถึงขนาดว่าจะบอกก็มันก็ไม่ฟังนะครับเพราะว่าคนมันหลงขนาดนั้นแล้วคนใครจะไปอยู่ใกล้ซากศพของเมียแกไม่ได้เนี่ย พวกเขาก็แก้ปัญหาด้วยการผูกตาแก้วไว้แล้วก็จัดพิธีศพ ของเมียแกตามประเพณีนั่นแหละ ถ้าไม่ผูกแกไว้ก็ไม่ได้นะครับแกไม่ให้ใครมายุ่งกับ ซากศพของเมียแกแกคิดว่าเมียแกไม่ตายแกแกคงทำใจไม่ได้นะ ก็เอาศพแกเอาศพของเมียแกไปประกอบพิธีทางศาสนา จัดประเพณีศพประเพณีเผาตาม ศาสนานั่นแหละ พอทำเสร็จเผาเสร็จ แกก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ครับ ก็จนถึงขนาดว่าสร้างเป็นหุ่น เป็นผู้หญิง ให้มีหน้าตารูปร่างคล้ายๆกับเมียแกนั่นแหละ ให้มาอยู่กับแก แกก็นอนกอดหุ่นของที่พวกญาติญาติแกสร้างไว้นั่นแหละ แล้วบอกว่าเนี่ยเมียแกนะเนี่ยเมียมึงนะเนี่ย เอ่อเขายังไม่ตายหรอกถ้าจะกอดก็กอดหุ่นนี่ซะ แกก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแหละครับ นอนกอดหุ่นโดยคิดว่าเมียแกยังไม่ตายนั่นแหละ